จะมาสอน สานตะกร้ออีกครั้งหนึ่งคลิปก่อนมีบางคนบอกว่า ทำตามแล้วทำไม่ได้ทีนี้จะ อธิบายแบบละเอียดอีกทีหนึ่ง หาเชือกล่มมา จะปลายด้านหนึ่ง ทำให้เป็นรูปลักษณะอย่างนี้ อันดับแรก ปลายด้านที่เหลือ วางข้างล่างตัวนี้ เป็นลักษณะนี้ ที่จะอ้อมเข้ามาบน ล่าง บนล่างบน บน เข้ามาล่างตัวนี้ จะมาบนตัวนี้อีกทีนึง แล้วก็มาล่างตัวที่อยู่ตรงกลาง แล้วก็มาบนตัวนี้ สลับบนล่างบนล่างไปเรื่อยๆ มันจะเป็นเลข8แล้วจะมีรูอยู่ตรงกลาง อย่างนี้ ทีนี้ ปลายด้านนี้ อ้อมมาแล้วก็สอดเข้าไปข้างล่างตัวนี้ อย่างนี้ ฉะนั้นปลายอีกด้านหนึ่งปลายตัวนี้ อ้อมมาอย่างนี้ สอดตรงกลาง เหมือนกันสองปลายมันจะอยู่ด้วยกัน แล้วก็จับปลายสองข้างข้างล่างนี้จับด้วยข้างบนนี้ก็จับ แล้วก็ดึง จัดรูปร่างมัน สักหน่อย ตะล่อมให้มันเป็นตะกร้อ ดึงไปดึงมาจัดรูปทรงให้มันเป็น กลมๆแล้วก็ดึงสองข้างมันจะเข้าหากัน นี่ก็จะได้เป็นตะกร้อ อย่างนี้